ประโยคที่ว่า พยาบาทละยากยิ่งกว่ากาม เป็นประโยคที่เปรียบเทียบความยากลำบากในการละวาง หรือปล่อยวางระหว่างความพยาบาทกับกาม ซึ่งเป็นกิเลสสองอย่างที่แตกต่างกัน ความพยาบาทหมายถึง ความอาฆาตแค้นใจที่มีต่อผู้อื่น ต้องการให้ผู้นั้นได้รับความทุกข์ทรมาน กาม หมายถึง ความใคร่ความอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อันเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความพอใจ ประโยคนี้ชี้ให้เห็นว่าการละวางความพยาบาทนั้นทำได้ยากกว่าการละวางกาม เหตุผลที่อาจเป็นไปได้ ความพยาบาทฝังรากลึกในจิตใจ ความพยาบาทมักเกิดจากความรู้สึกเจ็บปวด น้อยใจถูกเอาเปรียบ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ฝังลึกในจิตใจ ยากที่จะลืมเลือน ความพยาบาทหล่อเลี้ยงด้วยความคิด ยิ่งคิดถึงเรื่องราวที่ทำให้เกิดความพยาบาทมากเท่าไหร่ ความพยาบาทก็ยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นเท่านั้น กามเป็นความต้องการทางธรรมชาติ กามเป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ เมื่อได้รับการตอบสนองแล้ว ความต้องการนั้นก็จะลดลง การให้อภัย การให้อภัยเป็นหนทางเดียวที่จะดับความพยาบาทได้ แต่การให้อภัยนั้นทำได้ยากต้องอาศัยความเมตตากรุณาและปัญญา อย่างไรก็ตาม ทั้งความพยาบาทและกามล้วนเป็นกิเลสที่ทำให้เกิดความทุกข์ การปล่อยวางจากกิเลสทั้งสองอย่างนี้ได้ จะนำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง พุทธศาสนาสอนให้ละเว้นจากความพยาบาท เพราะความพยาบาทเป็นอกุศลกรรมนำไปสู่ความทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้เจริญเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา เพื่อลดละความพยาบาท และให้อภัยทานแก่ผู้ที่ทำผิดต่อเรา สรุปประโยคที่ว่า พยาบาทละยากยิ่งกว่ากาม เป็นเครื่องเตือนใจให้เราระมัดระวังความคิดและอารมณ์ของตนเอง ไม่ปล่อยให้ความพยาบาทครอบงำจิตใจ และหมั่นฝึกฝนอบรมตนเอง เพื่อให้สามารถปล่อยวางจากกิเลสทั้งปวงได้ ความพยาบาทเป็นเหมือนไฟที่เผาไหม้ใจเราเอง การถอยห่างจากมันจึงเป็นการปลดปล่อยตัวเองสู่ความสงบสุข ลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะคะ หนึ่ง สำรวจความรู้สึกของตัวเอง ยอมรับ เริ่มต้นด้วยการยอมรับว่าเรากำลังรู้สึกโกรธ แค้น และพยาบาทใครอยู่ อย่าปฏิเสธ หรือพยายามกดความรู้สึกเหล่านี้ไว้ ระบุสาเหตุ พยายามหาสาเหตุที่แท้จริงของความพยาบาทเกิดจากอะไร ใคร ทำไม การเข้าใจต้นตอของปัญหาจะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น สอง เปลี่ยนมุมมอง มองจากมุมของเขา ลองจินตนาการว่าถ้าเราเป็นเขาในสถานการณ์แบบนั้น เราอาจจะทำแบบเดียวกันก็ได้ การเอาใจเขามาใส่ใจ เราจะช่วยลดความโกรธลงได้ มองหาข้อดี ไม่มีใครเลวร้ายไปเสียทั้งหมด ลองมองหาข้อดีของคนที่เราพยาบาท เขาอาจจะมีด้านที่ดี มีน้ำใจ หรือเคยช่วยเหลือเราในบางเรื่อง มองไปข้างหน้า อย่าจมอยู่กับอดีตการจดจำ แต่เรื่องราวร้ายๆ จะยิ่งทำให้ความพยาบาทฝังลึกหันมามองอนาคต และตั้งเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตดีกว่า สาม ฝึกฝนจิตใจ ให้อภัย การให้อภัยเป็นยาขนานเอกในการดับความพยาบาท แม้จะทำได้ยาก แต่ก็คุ้มค่าที่จะลอง เริ่มจากการให้อภัยตัวเองก่อน แล้วค่อยๆแผ่เมตตาไปยังคนที่เราพยาบาท เจริญสติ ฝึกสติให้รู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อความโกรธความแค้นเกิดขึ้น ให้รู้ตัวและพยายามควบคุม อย่าปล่อยให้อารมณ์พาไป เจริญปัญญา ศึกษาธรรมะฟังธรรม หรืออ่านหนังสือธรรมะ เพื่อให้เกิดปัญญาเข้าใจความจริงของชีวิต และปล่อยวางความพยาบาทได้ สี่ ดูแลตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง พร้อมรับมือกับความเครียด และอารมณ์ด้านลบได้ดีขึ้น ออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยผ่อนคลายความเครียด และหลั่งสารแห่งความสุข ทำให้จิตใจสงบและมองโลกในแง่ดีขึ้น ทำกิจกรรมที่ชอบ หากิจกรรมที่ชอบทำ เช่น ฟังเพลงอ่านหนังสือ ดูหนังท่องเที่ยว เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความพยาบาท ห้า สอ ขอความช่วยเหลือ พูดคุยกับคนที่ไว้ใจ การระบายความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจ เช่น เพื่อนญาติ หรือครอบครัว จะช่วยให้เราสบายใจขึ้น และอาจได้รับคำแนะนำดีๆ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากรู้สึกว่าไม่สามารถจัดการกับความพยาบาทได้ด้วยตัวเอง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักจิตวิทยา หรือจิตแพทย์ เพื่อขอคำปรึกษาและรับการบำบัดรักษา การถอยห่างจากความพยาบาทต้องใช้เวลาความอดทนและความเพียรพยายาม แต่เชื่อเถอะว่าเมื่อเราหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งความแค้นได้ ชีวิตจะมีความสุขและสงบขึ้นอย่างแน่นอน การลดความหมกมุ่นในกาม เป็นเรื่องที่ต้องใช้สติและปัญญาในการฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่อง เปรียบเหมือนการฝึกม้าพยศที่ต้องใช้ทั้งความเด็ดขาดและความอ่อนโยน ต่อไปนี้เป็นวิธีการที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ ซึ่งได้รวบรวมจากหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาและแนวคิดทางจิตวิทยา หนึ่ง รู้เท่าทันกาม เข้าใจธรรมชาติของกาม กาม เป็นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ เป็นแรงขับเคลื่อนให้ดำรงเผ่าพันธุ์ และแสวงหาความสุข แต่กามก็เป็นดาบสองคม หากมัวเมาก็จะตกเป็นทาสของกามนำไปสู่ความทุกข์ สังเกตความหมกมุ่นของตน หมั่นสำรวจตัวเองว่าเรามีความหมกมุ่นในกามมากน้อยแค่ไหน หมกมุ่นในรูปแบบใด เช่น การเสพสื่อลามก การมีเพศสัมพันธ์มากเกินไป การมีความคิดปรุงแต่งในเรื่องกามเป็นต้น สอง ฝึกฝนจิตใจ เจริญสติ มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ รู้เท่าทันความคิด อารมณ์และความรู้สึกของตนเอง เมื่อมีความคิดหรืออารมณ์เกี่ยวกับกามเกิดขึ้น ให้รู้ทันและพยายามดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เจริญสมาธิ การฝึกสมาธิ เช่นการนั่งสมาธิ การเดินจงกรม จะช่วยให้จิตใจสงบมีพลัง และสามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ได้ดีขึ้น เจริญปัญญา ศึกษาธรรมะฟังธรรม หรืออ่านหนังสือธรรมะ เพื่อให้เกิดปัญญาเข้าใจความจริงของชีวิต เช่น ความไม่เที่ยงความทุกข์ และความไม่มีตัวตน ซึ่งจะช่วยให้มองเห็นโทษของกาม และลดความยึดติดในกามลงได้ สาม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นความต้องการทางกาม เช่น สื่อลามก สถานที่อโคจร การคบเพื่อนที่ชักจูงไปในทางเสื่อมเสีย หากิจกรรมอื่นทดแทน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น ออกกำลังกาย เล่นกีฬาอ่านหนังสือทำงานอดิเรก เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเรื่องกาม ดูแลสุขภาพ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะสุขภาพกายที่ดีจะส่งผลต่อสุขภาพจิตที่ดีด้วย สี่ สร้างแรงบันดาลใจ ตั้งเป้าหมายในชีวิต การมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต จะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง และไม่ตกเป็นทาสของกิเลส คบเพื่อนที่ดี คบเพื่อนที่มีความประพฤติดี มีศีลธรรมเป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้เราอยู่ในทางที่ถูกต้อง ศึกษาชีวประวัติ อ่านชีวประวัติของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ หรือผู้ที่สามารถเอาชนะกิเลสตัณหาได้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต ฮส ขอความช่วยเหลือ พูดคุยกับคนที่ไว้ใจ ปรึกษาพูดคุย หรือระบายความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจ เช่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนสนิท หรือผู้ใหญ่ที่เคารพ ซึ่งอาจช่วยให้เราได้รับคำแนะนำและกำลังใจที่ดี ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากรู้สึกว่าไม่สามารถจัดการกับความหมกมุ่นในกามได้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักจิตวิทยา หรือจิตแพทย์ การลดความหมกมุ่นในกามไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ขอเพียงมีความตั้งใจจริง ความเพียรพยายาม และหมั่นฝึกฝนตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในที่สุดเราก็จะสามารถเอาชนะกิเลสตัณหา และมีชีวิตที่เป็นอิสระ มีความสุขอย่างแท้จริงได้
การดำเนินชีวิตโดยยึดหลักธรรมะจะทำให้ มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง มีความสุขสงบทางใจ แก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ประสบความสำเร็จในชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ